เจอกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ teacher จะมาสอนภาษาอังกฤษเด็กๆตัวอะไร ก่อนอื่นเราไปร้องเพลง Sing a Song A B C Song กันก่อนนะคะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me?
Sing a Song A B C Song ไปแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ teacher จะมาสอนเด็กๆตัว E และตัว F ค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมา teacher สอนไปแล้ว A B C D ทั้งหมด 4 ตัวนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาต่อกันที่ตัว E และตัว F เด็กๆ E อะไรคะ E egg ไข่ เด็กๆพูดตามเชอร์ด้วยนะคะ E egg ไข่ E elephant ช้าง E elephant ช้างนะคะ พูดตามด้วยนะคะ เด็กๆต้องจำให้ได้นะE earth E earth นะคะ โลกE earth โลกนะคะ ต่อไป E แล้วอะไรเอ่ยE F F fish ปลา เด็กๆพูดด้วยค่ะ F fish ปลา F frog กบ พูดตาม teacher นะคะ F frog กบ F flower ดอกไม้ F flower ดอกไม้ สัปดาห์นี้ teacher สอนตัวอะไรคะE E แล้วก็ F ใช่ไหมคะ E teacher มีรูปภาพให้เด็กระบายสี E is for ear ear ที่แปลว่าหู F is for fire truck รถอะไรคะ รถดับเพลิง เด็กๆระบายสีสองรูปนี้ให้สวยงาม แล้วสัปดาห์หน้า teacher จะมาสอนตัวอะไร เด็กๆคอยติดตามด้วยนะคะ สัปดาห์นี้ระบายสี E ระบายสี F ให้เสร็จ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ